อุ้ย ชิบหายแล้วใครนั่ง
เปิดดูบอยจ้า
Op drop เพื่อนเพื่อน Op drop เพื่อน Op drop เศษอยู่ตรงนี้ เพื่อน Op drop เพื่อนมาเอา Op ไปบินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย อ้าวคุณนึกว่าอยู่ข้างในไอ้ดิน
มันมาแล้วมันมาแล้วคุณได้ยินเสียง
เพื่อนวิ่ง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 
แล้วลงให้ดีครับ
เอาเพื่อนวิ่งเอาวิ่งเอา
เพื่อนขวาเพื่อนขวาสวยเพื่อนเดี๋ยวกูดูซ้ายให้เพื่อน หลังมาไม่มีคนดูเหรอ ไม่มี
เอ็ดปะขอเอ็ดขอเอ็ด
เห็นไหมน้อง แต่โดนดับฝันเท่านั้นแหละ
อย่าโดนเด้อ
ตัวเดียว
หาหายหน่อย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 
เฮ้ย มาว่ามาว่ามาว่า
เอ็ดมาน้องเอ็ดมา แล้ววันนี้น้องกูเฉิดด้วย
โคตรเอา